ปั่นไซด์โค้ง ทุกเรื่องราวปั่นๆของฟุตบอล by สามสี่ห้า Sport
ก่อนไปดูเรื่องราวทั้งหมดฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งตั้งเป็นรายการโปรดเพื่อจะไม่พลาดทุกคลิปของปั่นไซโค้งด้วยนะครับ
อัปเดตเรื่องราวลูกหนังปั่นๆทั้งสั้นทั้งยาวกับเราชาวปั่นไซโค้งสำหรับซีรีส์ฟุตบอลวันนี้ขอนำเสนอในเรื่องราวปืนใหญ่เอาแน่ยูริ ติเลม็องส์รอแค่ตัดสินใจปีใหม่หรือซัมเมอร์ลุ้นมันเหมือนอยู่ในสนามจริง by สามสี่ห้า Sport แม้ว่าจะทำผลงานในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้ไม่สวยหรูเท่าไหร่ครับสำหรับยูริ ติเลม็องส์นะครับมิดฟิลด์ทีมชาติเบลเยียมของเลสเตอร์ซิตี้แต่ตอนนี้เขาถือว่าเป็นนักเตะเนื้อหอมคนหนึ่งของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยทีเดียวครับก่อนหน้านี้ก็มีรายงานมาเรื่อยๆนะครับว่ายูริ ติเลม็องส์เนี่ยพร้อมจะย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวนะครับหลังหมดสัญญากับเลสเตอร์หลังจบฤดูกาลนี้ครับอย่างไรก็ตามครับถ้าเกิดมีสโมสรไหนนะครับให้ความสนใจและก็กล้ายื่นข้อเสนอทาบทามติเลม็องส์เข้ามาในช่วงตลาดซื้อขายรอบสองช่วงปีใหม่นี้นะครับบางทีเลสเตอร์ซิตี้ก็อาจจะยอมปล่อยติเลม็องส์ออกจากทีมในช่วงปีใหม่นี้เลยก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดปล่อยให้หมดสัญญากับเลสเตอร์ในช่วงซัมเมอร์จิ้งจอกสยามก็จะไม่ได้เงินเลยแม้แต่บาทเดียวครับซึ่งแน่นอนครับตอนนี้ยูริ ติเลม็องส์นะครับตกเป็นข่าวกับอาร์เซนอลอย่างหนักครับซึ่งมีรายงานนะครับว่าทัพปืนใหญ่อาจจะยื่นข้อเสนอให้กับเลสเตอร์ในช่วงปีใหม่นี้เลยครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยกำลังมองหากองกลางรายใหม่เข้ามาเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายรอบสองปีใหม่นี้ครับโดยจากรายงานนะครับระบุว่าอาร์เซนอลอาจจะลองเสนอราคาให้กับเลสเตอร์พิจารณาครับดีกว่าที่จะเสียฟรีในช่วงซัมเมอร์นะครับอย่างไรก็ตามผลงานของติเลม็องส์ในฟุตบอลโลกครั้งนี้อาจจะเป็นปัจจัยสำคัญกับอนาคตของเขาเองด้วยครับโดยยูริ ติเลม็องส์ครับได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับทีมชาติเบลเยียมนะครับในเกมที่ปีศาจแดงแห่งยุโรปเอาชนะแคนาดาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับในเกมประเดิมสนามเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์ครับโดยเกมแรกยูริ ติเลม็องส์ได้ลงสนาม สี่สิบห้า นาทีแรกครับก่อนจะถูกเปลี่ยนออกในช่วงเริ่มต้นครึ่งหลังครับในขณะที่เกมที่สองของรอบแบ่งกลุ่มในกลุ่ม F นะครับที่เบลเยียมพ่ายแพ้ให้กับโมร็อกโกครับยูริ ติเลม็องส์ก็ได้ลงสนามในฐานะตัวสำรองในช่วง สามสิบ นาทีสุดท้ายนะครับซึ่งก็ไม่สามารถช่วยให้ทีมชาติเบลเยียมรอดพ้นจากความพ่ายแพ้ได้ครับเบลเยียมพ่ายแพ้ให้กับโมร็อกโกในเกมที่สองไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสองครับโดยความพ่ายแพ้ในเกมนี้นะครับทำให้เบลเยียมลงเตะสองเกมครับมีเพียงแค่สามแต้มนะครับอยู่อันดับที่สามของกลุ่มครับโดยเกมสุดท้ายเบลเยียมจะต้องมาชี้ชะตากับโครเอเชียนะครับในวันที่หนึ่งธันวาคมนี้ครับส่วนอีกคู่ในกลุ่มเดียวกันโมร็อกโกก็จะเจอกับทีมชาติแคนาดาครับซึ่งถึงตอนนี้ครับก็ไม่รู้ว่าสมาธิของยูริ ติเลม็องส์จะไปอยู่ที่ไหนกันแน่นะครับเพราะว่ามีข่าวคราวเรื่องการย้ายตัวเยอะมากมายเหลือเกินครับล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับนักข่าวอิสระชื่อดังนะครับรายงานล่าสุดยืนยันนะครับว่ายูริ ติเลม็องส์กองกลางชาวเบลเยียมวัย ยี่สิบห้า ปีเนี่ยเป็นเป้าหมายหลักของอาร์เซนอลเลยครับเหมือนเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีความสนใจยูริ ติเลม็องส์เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมด้วยครับถึงตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขการย้ายทีมครับว่าจะย้ายในช่วงต้นปี สอง องพันยี่สิบสาม หรือว่าช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับดูแล้วย้ายออกจากถิ่น King Power Stadium แน่นอนครับสำหรับยูริ ติเลม็องส์ครับในขณะที่กุนซือของเลสเตอร์ซิตี้อย่างเบรนแดน ร็อดเจอร์นะครับก่อนหน้านี้ก็ออกมาคอตกยอมรับแล้วนะครับว่าการตัดสินใจของยูริ ติเลม็องส์เนี่ยน่าจะทำให้เลสเตอร์ซิตี้ต้องเสียกองกลางชาวเบลเยียมรายนี้ออกจากทีมนะครับในปีใหม่นี้ก็น่าจะเป็นช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนครับขณะที่สื่อในประเทศเบลเยียมนะครับก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่ายูริ ติเลม็องส์กองกลางของเลสเตอร์ได้ตกลงทางวาจาในการย้ายไปเล่นให้กับทัพปืนใหญ่จ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเป็นสัญญาปากเปล่านะครับที่ให้ไว้ให้กับทัพเดอะกันเนอร์สครับถึงตอนนี้ครับเหลือเพียงการตัดสินใจของอาร์เซนอลเท่านั้นนะครับว่าพวกเขาจะตัดสินใจดึงยูริ ติเลม็องส์มาร่วมทีมในเดือนมกราคมนี้หรือว่าจะรอให้หมดสัญญาคว้าตัวมาร่วมทีมแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับสำหรับผลงานของยูริ ติเลม็องส์นะครับในสีเสื้อของเลสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลนี้ครับลงเล่นให้กับเลสเตอร์ซิตี้ไปแล้ว สิบห้า เกมด้วยกันนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยิงไปแล้ว สาม ประตูครับแล้วก็พาเลสเตอร์ซิตี้ชนะไปแล้ว ห้า เกมด้วยกันครับและถ้าเกิดนับผลงานนะครับตลอด ห้า ฤดูกาลครับที่ยูริ ติเลม็องส์นะครับย้ายมาค้าแข้งในถิ่น King Power Stadium กับเลสเตอร์ซิตี้นะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เป็นต้นมาครับเจ้าตัว ห้า ฤดูกาลลงไปแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เกมยิงไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด ประตูรวมทุกรายการให้กับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ครับโดยนอกเหนือจากยูริ ติเลม็องส์แล้วนะครับอาร์เซนอลก็ยังมีเป้าหมายรายอื่นๆในตำแหน่งแนวรุกด้วยครับนอกจากยูริ ติเลม็องส์แล้วก็จะมีมิไฮโลมูริกครับปีกชาวยูเครนวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ wonderkid ของฟุตบอลยูเครนครับโดยมิไฮโลมูริกนะครับมีมากกว่า สี่ถึงห้า สโมสรในยุโรปครับที่ตามล่าตัวมาร่วมทีมรวมไปถึงอาร์เซนอลอีกหนึ่งรายครับแต่ว่าเป้าหมายหลักๆของอาร์เซนอลณตอนนี้นะครับก็คือกองกลางทีมชาติเบลเยียมอย่างยูริ ติเลม็องส์ที่ตอนนี้โฟกัสของยูริ ติเลม็องส์น่าจะอยู่ที่การพาทีมชาติเบลเยียมผ่านรอบแบ่งกลุ่มเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์ต่อไปให้ได้เป็นอันดับแรกแล้วค่อยมาว่ากันเรื่องของอนาคตการค้าแข้งอีกทีว่าจะย้ายในช่วงปีใหม่หรือว่าจะย้ายในช่วงซัมเมอร์แต่ดูแล้วสถานีต่อไปของยูริ ติเลม็องส์ก็น่าจะเป็นถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมของทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลอย่างแน่นอนครับถ้าหากคุณชื่นชอบเรื่องราวลูกหนังปันๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันได้ สาม ช่องทางทุกวันที่ Facebook YouTube TikTok ปั่นไซโค้งเราจะมาพูดคุยในเรื่องราวสุดปั่นในวงการฟุตบอลกันอีกเช่นเคยขอบคุณครับ